แว่นตา ของต่างๆนะคะถ้าเป็นไปได้ค่ะให้ท่านใส่ไว้ในกระเป๋าของท่านตลอดเวลาเพราะว่าบางทีการใส่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงนะคะมันอาจจะ นะคะ ของมีค่าของท่านค่ะตกหล่นและก็สูญหายได้นะคะยังไงก็นะคะระมัดระวังในเรื่องของทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะกระเป๋าประชาสัมพันธ์ค่ะการเวียนเทียนนะคะสวมใส่รองเท้าเวียนเทียนได้เลยนะคะระหว่างเวียนเทียนค่ะไม่ให้อยู่หน้ามณฑปนะคะหรือในมุมที่ถ่ายภาพหรือที่ที่ตั้งจิตอธิษฐานนะคะเพราะว่าการถือ
วันนี้
ที่หน้ามณฑปนะคะก็จะทำให้ เกิดการเกิดการนะคะชะงักขึ้นนะคะผู้ที่มาร่วมเดินเวียนเทียน
ได้วางดอกไม้เวียนเทียนต่อ
ร่วมเดินทาง
จุดที่วางดอกไม้นะครับ
แถว ถ่ายรูปกันตรงนี้หน่อย
สาธุสาธุ
อ๋ออยู่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเวียนเทียนค่ะ มาวันที่เจ็ดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
วันนี้มาสักการะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสักการะ
พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จ้าใช่ค่ะ
เป็นไงไม่มามามากี่ครั้งแล้วเนี่ยสองวันสามวันก็ตั้งแต่วันแรก
ก็ มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มา
ยี่สิบสี่มาเลยโอ้โหผมทำไมไม่ได้มาตอนนั้นยังอยู่โน่น
ใช่ดูถ่ายอันนี้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ถ่ายไอ้ที่ว่ามีงานงาน
งาน
งาน ฉลอง
ฉลองขึ้นบ้านใหม่พระเอก
ใช่ใช่ฉลองขึ้นบ้านใหม่
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปหรอก
ตกตกลงเป็น เอฟ ซี พ่อพายได้ไปที่นู่นยังกี่ครั้งยัง
ยังไม่เคยไปสักครั้งเลย
ไม่ได้ไปสักครั้งเลยโอ้โหตายแล้วพี่น้องมาบอกกัน
อยากได้นู่นอยากได้นี่แต่ไม่มีบุญวาสนาได้ไป
ยังไง เลย เป็นเอฟ
แต่
ซี คุณธนบดีนะไม่ใช่
จ้า
เอฟ ซีผมนะแต่รู้จักผมเฉยๆเขามาทัก
จ้า ไม่ดูทุกคลิปเลยดูทุกคน
แล้วอะไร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 โอ
ดูหมด
้
ดูทุกคนเลยที่เป็นคลิปพ่อพายนะ
เนาะ
พ่อพายเอกชัยอ่ะที่ที่ไปถ่ายตรงนั้นอ่ะดูทุกคนไม่เว้นเลย
โอ้ดูทุกคนเลยใช่ไหม
จ้า
โอ้
ดูหมด
คุณพี่ชื่ออะไรนะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเล่น
ชื่อกุหลาบ
ชื่อกุหลาบชื่อจริง
ชื่อ ชื่อนวล
ชื่อนวลเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วทีนี้ได้สามีมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอะไร
เอ้ย ไม่ เปลี่ยนหรอก
เล่นเดียวเลยอ๋อนึกว่าเปลี่ยนชื่ออะไรไม่ได้
รู้จักในในใน ยูทูบ อ่ะ
เอฟ ซี พ่อพายมา สักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จ้ะเธอเธอยังมาถ่ายพ่อพายทีหลังนะ
เหรอ
เธอมาทีหลังอ่ะฉันดูก่อนอ่ะดู
อ๋อดูก่อน
ดูตั้งแต่
แต่นู้นเริ่มต้นนู้นใช่ไหม
จังหวัดอะไรนะ
สารคาม
เออ ดูจังหวัดสารคามถ้าถ้าถ้าดูพ่อพายจะรู้จักรู้จักในในคลิปอ่ะในใน ยูทูบ อ่ะ
วันที่สี่นี่จะครบรอบ
จำหน้าได้เนี่ย
หก หกเดือนหกเดือน
หกเดือนที่มาทำงานที่มา
ใช่ไม่ไปอยู่ อยู่กับพ่อพาย
พ่อพายใช่ไหม
เอกชัยใช่ โอ้ย เป็นสาวลำปาง
สาวลำปาง
เป็นสาวลำปางเป็นสาวอยู่นะ
เป็นสาว มีลูกสามคนแล้ว
ลูกสามคนแล้วมากับใครมั่งวันนี้ลูกมาไหม
อ๋อ ลูกเขาไม่ได้มามาคนเดียว
ขอยังขออะไรยังอธิษฐานยังคืออธิษฐานยัง
ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ให้ลูกสาวลูกชาย แล้วก็ แฟนคนที่เสียไปตอนอายุลูกหกขวบอะลูกกับเขาอะ นั่นแหละตายไป
เขา อ๋อ
ตอนอยู่ด้วยกันไม่ค่อยถูกกัน
อ๋อ
แต่พอตายแล้วก็อุทิศให้เขาไปบ้าง
โอเคเขาให้หมดกรรมหมดเวรกัน
ใช่
เออนึกว่านึกว่า
ตอนอยู่
นึกว่าคิดถึงเออให้หมดเวรหมดกรรมชาตินี้แหละ
ตอน ตีตีกันโผงเลย
เนอะเอาอย่างนี้แหละคนสวยคนธรรมดาเขาก็หวงอาจจะมีลงไม้ลงมือกันบ้าง
ไม่ใช่หวงหรอกคือว่า
เออนิสัยมันเป็นอย่างนั้น
เขาเป็นคน เข้าเขาเรียกอะไรเข้าบ่อนน่ะ
อ๋อ
คนสนามม้าสนามมวย
โอ้เข้าใจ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 
มวยมวยนี่ไม่ได้ไม่ได้ไป ดูทีวีเขาไปไอเวทีมวยเลยนะ
เออ
เออเขาจะเป็นอย่างนี้เขาเป็นแบบเขาทำงาน
โอ้
ที่สถานทูตศรีลังกา
โอ้
สิ้นเดือนก็สิ้นใจเขามีเงินเดือน
เงินเดือน
นะ คือว่าส่วนมากจะ แต่เขาอะเจ้าชู้
อืม
มีเงินก็มี กิ๊ก
อ้าวเหรอ
เออมีเงินก็มีกิ๊ก
ไปขอ ไปขอ พรพ่อพ่อเอกด้วย ถ้ามีโอกาสไปนะ
ก็ยอมขอในในยูทูบอ่ะในจอ
ในจอเลยใช่ไหมอ๋อในในไลฟ์ได้ได้ได้เหมือนกันก็มีคนสำเร็จหลายคนนะขอหวยก็ วันนี้ เออ
เจ็ดเก้าหวยออกเจ็ดเก้า
เขาถูกอยู่ญี่ปุ่น
นะ
คุณวันคุณวันคุณวันสกุล
เราชอบอะไรรู้ไหมเราเราชอบหวยพ่อพ่อพาย
สกุล นะเขาถูก
คือแต่ก่อนเขาจะไปอาบน้ำตรงต้นไม้อ่ะต้นไม้มันเจ็ดต้น
ใช่ อ่า
แล้วก็หวยเนี่ยมันพ่อพายต้องเป็นเก้าเพราะท่านเป็นสูง เป็นเป็น
อ๋อ เป็นพวกที่สัตว์
เป็นโพธิสัตว์สูงสุดของ
อ๋อของของมนาช้างช้างเผือก
ของ ช้างอ่าเราว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ซื้อซื้อตอนนั้นก็
เออ
ถูกก็มีแต่ก็ไม่มีบุญวาสนาได้ไปนู่น
เออ
อธิษฐานจิต คือเราจะเราจะเอาต้นไม้ต้นนั้นอ่ะ อ่าเป็นเจ็ดใช่ไหมแล้วพอพอพอเอกชัยนี่เป็นเก้า
อืม มองกล้องมองกล้องให้ถ่ายรูปก่อน
ตอนนี้ท่านมาอยู่ตรงนั้นคือมีต้นไม้อยู่ต้นเดียวต้องเอาเป็นหนึ่งเก้าแล้ว
เออเลย
อ่ะแต่เราชอบเลขเลขประจำอ่ะเลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี้
มันก็
เพราะว่าต้นไม้อ่ะท่านจะไปผูกพันอ่ะตอนที่มาแรกๆเห็นไหมท่านก็ไปผูกพันอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วก็ อ่าที่ท่านร้องแล้วอ่า
เจ็ดเก้าด้วยนะงวดนี้มีคนถูกนะ
คาบไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเอางา กิ่งไม้อ่ะแล้วก็เฟี้ยงแล้วก็ร้องเสียงดังที่สุดในใน
นะ
ที่เคยได้ยินน่ะท่านท่านโกรธมากเลยวันวันแรกอะไรอะไรที่คุณอธิบดีกำลังแบบ
เออ
กางเต็นท์นอนอยู่กับพื้นน่ะกับอ่า อ่าชื่ออะไรนะควานช้างชื่ออะไรนะ
พี่ตั้มพี
อ่า เอ่ออีกคน่หนึ่งอ่ะที่สนิทอ่ะ อ่าที่
พี่ต้าพี่ตั้มน้องเพียว
ไอไม่ใช่อีกคน
น้องภูมิ นี่ต้าต้าคือควานหลัก ตั้มควรรองเพียวต่อมาแล้วก็น้องภูมิ
อ๋อน้องต้าป่ะ
มีอีก น้องต้านั่นแหละเป็นควานหลัก
เออน้องต้าใช่ไหม
ใช่
เออนั่นแหละเราดูนะเห็นเห็นเห็นพ่อพายอ่ะท่านโกรธมากเลยตรงนั้นยังเป็นป่ายังรกๆอยู่เลยนะ ท่านร้องเสียงดัง สุดเลยอ่ะ
พี่น้องมาพอขันยังว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอฟซีพ่อพาย
พ่อพี่ เอฟ ซี พ่อพายดูดูทุกคนที่ไปถ่ายตรงนั้นอ่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ดูแบบกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่ะ
พี่นวลใช่ไหมชื่อชื่อชื่อพี่นวลเนาะ
คอมเมนต์ ได้
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อกุหลาบคือหมายความว่า
ชื่อกุหลาบ สาวกุหลาบ
แม่จะไปทำบุญวันลูกวันลูกขึ้นแล้วถือดอกเตรียมดอกไม้ไว้ไปทอดกลางคืนน่ะ
อ๋อ
เลยแม่บอกว่าไม่ได้ไปวัดเลยเปลี่ยนชื่อไปเลยเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแบบเป็นดอกไม้อ่ะ
เป็นชื่อ เกิดเกิดพศไหนเนี่ยเกิดพศไหนเนี่ย
ชื่อ ก็ศูนย์แปด
ศูนย์แปดโอ้เป็นพี่ผมอยู่เนี่ย
เป็นพี่แล้ว
แต่หน้าอ่อนกว่าผมเนี่ยผมหน้าแก่แก่
ก็เธอทำงานหนักเนี่ย
โอ้ย เออตากแดดตากลมดูดิหน้าแก่มากเลยท่านผู้ชม
เรียกคนเครียดมาก คนเครียด
เออ
ถ้าคนเครียด จะจะแก่ไว
พี่พี่พี่กุหลาบเขาจะปิ้งอยู่เลยผมนึกว่าเขาเป็นน้องเลยเลยถามอายุก่อนเดี๋ยวเรียกผิด สวัสดีครับสวัสดีจ้าเห็นไหม
จ้าจ้า
เรามาวันนี้เราเจอเพื่อนๆเยอะนะ แล้วเจออีกแม่คนหนึ่งที่เอาข้าวมาให้มีข้าวมีขนมมีอะไรมาให้เพราะว่าเขาไม่ไม่บอกชื่อ
เหรอ ไปบอก
อุ๊ย ผมจะจำผมจะจำได้เลยอย่างนี้เขาของนั่นมาอย่างดี
พูด
เขาเขากลับเลยล่ะแต่ขอบคุณนะครับกับข้าว
เฮ้ย ถ้าคนดูในยูทูบเขารู้จักกันเดี๋ยวเขาต้องทัก
ผมหันกล้องเข้าหาเขาเขาก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลยอยากให้คนทางบ้านเห็นว่าเออเรามาอยู่ตรงเนี้ย
พ่อแม่บอก
เอฟ ซี พ่อพายเขามาทักทายแสดงว่าพ่อพายนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาดินแดนนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์
ใช่เรียนศักดิ์สิทธิ์
แล้วแล้วพ่อพายเราก็เป็นช้างศักดิ์สิทธิ์
ใช่ทางศักดิ์สิทธิ์
ก็มีคนมาทักแสดงว่าต้องขอบคุณแสดงว่าของเราของจริง
ถ่ายรูปเอาไว้เยอะแยะเลย
เยอะเลยใช่ไหมเหรอ โอ้ยอย่างนี้
ไอ้โทรศัพท์สองเครื่อง YouTube อีกถ่ายแต่รูปพ่อพาย
อืม
จริงๆอย่าว่าโกหกนะ
ถ่ายดิผมไม่ถ่าย
ไหนไหนไหนแต่ว่าโทรศัพท์เราไม่มีเน็ตไม่ได้ไม่ได้เล่นเน็ต
อ๋อไม่ใช่เนี่ยโอ้
เออเพราะว่าลูกสาวบอกว่าแม่รู้มากเดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่
ย โอ้ เขาเขาเขามาเติมเขามาเติมให้เลย โอ้ไม่เห็นผมจำได้เลยโอ้ย วันนี้ถ้าไม่
เราดูไอ้ไอ้ตอนอะไรนะที่ว่าขนหางพ่อพายหลุดออกถึงสี่สิบเอ็ดเส้นน่ะ
อ่า
วันนั้นดูดูที่
โหลุ้นลุ้นมากกว่านะผมผมก็เก็บได้เส้นหนึ่งก็ให้ต้าไปก็นับช่วยกันหานั่นแหละหา
แล้วรู้เปล่า
ใครใครคนไหนหาเห็นคนนั้นมีบุญ
วันนั้นน่ะมันเป็นวันพระข้างขึ้นวันไหว้พระจันทร์พระไทยพระจีน วันข้างขึ้นแล้วแล้วหางพ่อพายหลุดออกมาถึงสี่สิบเอ็ดเส้นเรายังถ่ายรูปเอาไว้เลยที่น้องชมพู่ถือไว้อ่ะ
อืม อ่า
ถ่ายไว้ในไอ้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
เอาแบบนี้ โอ้ของจริงเลยเนี่ยยังยังไม่เคยไปหา
จดเอาไว้ไว้ด้วยนะ
ยังไม่เคยไปหาพระเอกสักทีของจริงเลยเนี่ยเพื่อนผู้ชม
อันนี้ ไม่
เขาเขายังไม่เคยไปหาพี่เลย
สมัยก่อนเนี่ยชอบฝันเห็น ช้างไล่
เหรอ
ฝันเห็นช้าง
เลยเลยกลัว
แต่ไปซื้อหวยถูกนะ
ถูกใช่ไหม
ถูกแล้วแล้วแล้วลูกสาวก็ฝันก็บอกว่าแม่เห็นเห็นช้างแต่งตัว อ่าเรียกว่าช้างทรงเครื่องใช่ไหม
ทางเครื่องใช่
แล้วก็ ตอนนั้นลูกสาวไอ้เราก็ยังไม่มีกระตังเท่าไหร่พ่อเขาก็ตายลูกก็เรียน เรื่องลูกสาวฝันวันนี้หวยออกวันพรุ่งนี้พาลูกไปไหว้ช้างสามเสียนน่ะไปไม่ถูกถามเขาไปไหว้
อ๋อ
ถูกหวยถูกบนถูกล่าง
อ๋อคนนี้
บอกว่า
มีบุญสัมพันธ์กับเกี่ยวกับช้าง
ใช่ไหม
ไปเลยไปเลยพี่พี่
แล้วก็ฝันตังก็ไม่มีลูกลูกสามคนหลานเอามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมก็เป็นสี่คนแล้วแม่อีกคนแล้วก็แฟนเสียใช่ไหมแฟนเสียอายุตอนลูกชายหกขวบตอนนี้ลูกชายอายุยี่สิบหกแล้วตาย
มีใหม่ยังมีใหม่ยัง
ไม่มีอ่ะไม่เอาแล้ว
มาเลย
เดี๋ยว ไอ้เรียกอะไรนะ ลูกสาวฝันเหมือนกับ แล้วเราก็ฝันฝันฝันเห็นช้างไล่ พอมาถึงสี่แยก อีกตัวหนึ่งไล่มาแล้วไอ้กวนช้างอ่ะก็ไล่ มาตาม มาแบบเป็นโขลงเลยเราก็วิ่ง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  ก็ ใส่ต้องให้โชคแน่เลย ไปซื้อใต้ดินเลข เราก็หาหนังสือทำนายฝัน ก็ถูกร้อยหนึ่ง
ถูกไว้เนี่ย
ใต้ดินนะคนออกถูก ถูกฝันเห็นช้างที่ไรจะถูกทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งนะ
อ่า
ชอบผูกหวยกับช้าง
เอาผมซ่อมรถเสร็จไป สระบุรีเดี๋ยวรถมารับ ผมซ่อมอยู่น่าจะไม่เกินสามวัน น่าจะได้ไปวันที่สี่หรือที่ห้านี่แหละ สี่สี่ไม่สี่ก็ห้านี่แหละน่าจะเสร็จแล้วจะจะเร่งช่างเขาอยู่เร่งไม่ได้อีกแล้วก็มันทำให้ มันไม่มันมันไม่ค่อย
จะให้ลูกสาวเอาขับรถไปส่งอ่ะลูกสาวมัน ลูกสาว ไม่ว่างทำงานทำงาน
อ๋อ
เดี๋ยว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 ถ่ายเยอะเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาไอ้นี่ก่อนหาพ่อพายให้ดู
สัมภาษณ์อยู่สัมภาษณ์อยู่
อ๋อ
เอฟ ซี เขาเป็น เอฟ ซี
ของ
มาเยี่ยมของ
เอฟ ซี พ่อพาย
ของ channel พ่อพายเอกชัย ของ channel ของ channel พ่อพายเอกชัย
ดูดูทุกช่องที่คนเขาไปถ่ายพ่อพายเอกชัยอ่ะ ดูทุกคน
ช้างที่อยู่สระบุรี
อ๋อ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำ
อ๋อ
เขาเป็น เอฟ ซี ของช้างเขาก็เลยมาคุยด้วยเขาจำได้
อ๋อ
มาคุยด้วย
คือเห็นเห็นครั้งแรกอ่ะที่พ่อพาย
เห็นไหมจำได้เลย
เห็นพ่อพายอาบน้ำขนลุก
โอ้
ขนลุก เออตอนที่พ่อพายอาบน้ำเปิดดูครั้งแรก
อ๋อ โอ้
อาบน้ำตรงต้นไม้เจ็ดต้นน่ะ
เนี่ย
พ่อพาย
จะจะจะสามทุ่มแล้วยังคนยังไม่
นี่นี่นี่
ไม่ลดเลย
อันนี้อันนี้อันนี้ถ่ายถ่ายใหม่อันนี้ถ่ายใหม่
อ๋อ
ถ่ายเอาในจาก
อ๋อ
YouTube มานี่ดูพ่อพายนี่ดีดูดูหางนี่เขาเรียกว่าตรงนี้ขาท่าน เขาเรียกว่า
แต่จงกระเบน
เขาเรียกว่าใส่แอร์เขาเรียกว่าถุงเท้าอ่ะ
คุณบางคนก็เลย ใส่ สายถุงถุงน่องถุงเท้าใส่ถุงเท้า
เออเขาเรียกว่าช้างผู้ดีเนี่ยมีนู่น
เอออ๋อนี่เขาเรียกว่าจะ
เออช้างผู้ด
มีมีคีนบอกหลายคนนะบอกว่าเออพระเอกเหมือนใส่ถุงถุงเท้าอ่ะ
เนี่ย ใช่อ่าอ่าไอไอที่เออเขาเรียกอะไรอ่ะอัตโคตของท่านก็ยาวออกมานี่ใช่ไหมแล้วจะเป็นดำๆใช่ไหม
ใช่ ครับ
เออเขาเรียกว่านั่นแหละ ถ่ายเยอะแยะไอโทรโทรศัพท์เครื่องนั้นอ่ะเต็มเลย ที่ถ่ายเต็มเครื่องอันนี้เครื่องใหม่ลูกให้มา เนี่ยเนี่ยเราชอบถ่ายเยอะแยะ ถ่ายพ่อพายทั้งนั้นเลย
วันนี้มาไหมพรุ่งนี้ วันนี้ผมอยู่นะวันนี้ผมก็มานะ
มาทุกวันนี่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 
โอ
ถ่ายวิดี้โอก็มีนี่นี่นี่คุณอธิบดีกราบช้างด้วยนะเขาบอกว่าถ้าคนกราบเท้าเนี่ย เป็นคน ยืนหยัดหนักแน่นถ้าไม่มีเท้าก็จะเดินไม่ได้ยืนไม่ได้ไม่ว่าคนไม่ว่าอะไร อย่างเหมือนเราเรากราบเท้าพ่อแม่ใช่ไหมเท้าเนี่ยสำคัญกว่า อย่างอื่นถ้าไม่มีเท้าเราก็เดินไม่ได้เข้าใจป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สุดยอดเลย
นี่ เนี่ยคุณอธิบดี กราบ ถ่ายวิดีโอก็มีอันไหนที่เราชอบเราก็ถ่ายวิดีโอ เนี่ย ถ่ายมาจาก YouTube
อ๋อ
ถ่ายมาจาก iPad iPad ไม่ได้เอามา
อ๋อฝีมือฝีมือ
เนี่ยคุณอธิบดี กราบช้างกราบเท้า ก็เหมือนว่าคนถ้ากราบเท้าพ่อแม่หรือ อันไหนที่เราเคารพเรารักอ่ะเขาบอกว่าเท้าช้างหรือว่า มันจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าไม่มีเท้าก็เดินไม่ได้ยืนไม่ได้ไม่ไม่เป็นหลักอ่ะ เท้าเนี่ยต้องเป็นหลัก นี่ไงคนอธิบดี
มีอะไรมั่งผมเนี่ย
ไม่มีละ
โอเค
อันนี้ไอ้
วัด
ถ่ายอยุธยา ถ่ายอยุธยานี่นี่
เอ่อ วันไหนจะไปตกลงจะไปวันไหน
นี่ อ๋อยังไม่ไปยังไม่พร้อมลูกไม่ให้ไปไหนง่ายๆลูกหวง
อ๋อ อ๋อจะได้ไปง่ายๆเนอะนึกว่าจะได้ไปพร้อมกับผมเนี่ยซ่อมรถเสร็จจะไปกัน
โอ้ยไปที่ชัวไม่ได้ลูกหวง
เออไปขับพ่อเอก
ลูกเป็นห่วงแม่
ไปขับพ่อเอกไง นะครับ ขอบคุณครับพี่กุหลาบ
นี่
โอ้มีตากล้องด้วย
ไม่ไปไอ้นี่
อะไร อะไร
ไปไอ้
ไปถ่ายเองใช่ไหม
ไปไหว้ไอ้อะไรนะ
แต่งตัวสวยแต่งตัวสวย ถ้าแต่งแบบนี้สวยห้องเห็นไหม เห็นไหมดูสิ
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่หมดอ่ะ
ดูดิ ดูสิในในช่องสวยอยู่ โอ
เขาเรียก้ว่าคนมีรัศมี
โอ้ ออร่าออก
เออ
ออร่าออก
คือศีลกินเจ
อ๋อ พอดีมามาเจอ เอฟ ซี พ่อเอกนะครับวันนี้
อันนี้ไปไหว้วัดไปวัดอรุณกัน
เจอสองท่านแล้ว
ไปวัดอรุณ
อืม อันนี้เพื่อนๆใช่ไหม
ใช่เพื่อนใส่ชุดไทยอันนี้ชุดของเราซื้อเองตัดเองชุดตัดเองนะ
อืม
ชุดเนี้ยอันนี้ของเพื่อนของเพื่อนคนนี้เอาไหม
อย่า อย่าบอกว่าเป็นช่างนะอย่าบอกว่าเป็นช่างนะ
ไม่ได้เป็นช่างเพื่อน ไม่เป็นช่าง ไปแล้วนะโชคดีโชคดี
ครับผมขออนุญาตลง
โชคดีนะ
ขออนุญาตลงลงช่องด้วย คุณพี่กุหลาบ หรือคุณนวลใช่ไหม
บอกทั้งชื่อเล่นชื่อจริง
เออ
<laughs> เดี๋ยว
มาเจอมาเจอพ่อพายไอ เอฟ ซี พ่อพายเอกชัย
ใช่
อ่า เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกันหน่อย ถ่ายรูปหน่อย ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ก่อนนี้ อ้าว นี่หันหน้ามาใส่กล้องมันจะเห็นข้างหลัง
อ๋อให้หน้าใส่กล้องเหรอ
โอ้หนึ่งสองโอ้ยแสงบัง
เอฟซีพ่อพายนะคะ ถ้ามีบุญวาสนาก็ได้ไปหาท่านสักครั้งหนึ่งก็ยังดีแต่ชอบสมมาก
โอ้ ไปนะสัญญาสัญญาว่าจะไปสัญญาว่าจะไป หรือว่า
สัญญาอยู่ในใจอยู่
ในใจแต่ไม่รับปากแล้วแต่แล้วแต่ความ
ยังไม่รับปากเพราะว่าลูกไม่อยากให้ไปไหนคนเดียว
โอเค
ลูก ถ้าอยากถ้ามันเกิดอะไรขอลูกลูกลูกเอารถไปส่งได้แต่ว่า ขออยากลูกไม่ค่อยไปไกลๆนู่นเขาชอบพาไปกินอาหารทะเลบางแสนอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้อย่างนู้นเนี่ย โอ้
เนี่ยอย่างเงี้ยเขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอ
จะโชคดีจะโชคดี่สุขภาพแข็งแรงนะ
อขอบคุณ คุณกุหลาบคุณนวลอ่ะสองชื่อเลยสาธุสาธุสวัสดีครับพี่ดน